พุฒ จุ๋ยเล่าที่มากว่าจะมีลูกคนที่สองทุกอย่างเหมือนปาฏิหาริย์ กลายเป็นพ่อแม่ลูกสองไปแล้วสำหรับพุฒ พุฒิชัยกับจุ๋ยวรัทยาหลังจากตั้งใจมีน้องชายให้น้องพีเจถึงแม้จะมีลูกยากแต่ทั้งคู่ก็ไม่เคยท้อถอยเดินหน้าจับมือกันสู้และพยายามกันอย่างเต็มที่ทุกวิถีทางไม่ว่าจะเป็นวิธีธรรมชาติพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมไปถึงขั้นตอนทางวิทยาศาสตร์จนในที่สุดก็สมหวังเหมือนเป็นปาฏิหาริย์บอกเลยว่าจากความสิ้นหวังสู่ความสุขที่ยิ่งใหญ่เมื่อไปปรึกษาคลินิกสำหรับผู้มีภาวะมีบุตรยากอีกครั้งทำให้เปอร์เซ็นต์การมีลูกคนที่สองที่เกือบติดลบของทั้งคู่สุขสมหวังหัวใจพองโต fulfill สุดๆงานนี้พุฒ จุ๋ยเลยขอมาแชร์เรื่องราวกว่าจะได้ลูกน้อยคนนี้มาได้ ก็มีหลายเหตุการณ์ที่เหมือนเป็นปาฏิหาริย์ที่ลืมไม่ได้สักเสี้ยววินาทีผ่านทางรายการแชร์เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 67 ทางช่อง GMM 25 ซึ่งจุ๋ยวรัทยาเล่าว่าลูกคนที่สองนี่ไม่น่าเชื่อมากๆเพราะว่าผลตรวจ 0.01 โอกาสน้อยมากๆที่จะมีลูกได้เหมือนเขาเราทรุดลงไปแล้ว ยากจริงๆแล้วเซลล์ไข่เราไม่ได้เยอะบางทีเว้น 2-3 เดือนมาเป็นลูกคลื่นหรืออาจจะไม่มีด้วยซ้ำแต่ด้วยความที่จุ๋ยดูแลเรื่องโภชนาการปรับเวลานอนกินอยู่ทุกอย่าง ก็สามารถที่จะบูสต์ร่างกายขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแต่ก็ติดๆดับๆไม่ได้ต่อเนื่อง เก็บไข่ได้ทีละฟองด้วย ด้านพุฒเสริมว่ากระบวนการที่ทำอยู่แบบนี้ประมาณ 3 ปีบางเดือนมีไข่ฟองเดียวมานะ กลับบ้านสวดมนต์ไหว้พระทั้งวิทยาศาสตร์มูเตลูอยากให้ไข่ตามเกณฑ์แล้วก็เก็บมาผสมกับน้ำเชื้อของเราแล้วก็ต้องมีตรวจโครโมโซมด้วย ส่วนประเด็นเรื่องการมีลูกยากเกี่ยวกับการออกกำลังกายมากเกินไปไหมนั้นหนุ่มพุฒได้อธิบายจากประสบการณ์ตรงของตัวเองว่าเราใช้ร่างกายหนักเกินไปอยากแชร์นะครับเป็นสมการหนึ่งเลยนะ ตอนแรกไม่เชื่อคุยกับจุ๋ยว่าเราเปิดปุ๊บติดแน่นอนเพราะแข็งแรงออกกำลังกายทั้งคู่ ผมวิ่งมาราธอนปี 1 2-3 รายการออกกำลังกายสม่ำเสมอ แล้วพอวันหนึ่งจะมีลูกทำไมยากจังไปหาหมอเก็บสเปิร์มตรวจมาสเปิร์มไม่แข็งแรงปกติสเปิร์มวิ่งหารังไข่แต่ของผมวิ่งเป็นวงกลมบางตัวไม่ได้มีหัวเดียวเป็นหัวแฉกก็ไม่สมบูรณ์ ตัวแรงดีก็มีแต่ดีตกไม่ถึงรังไข่สุดท้ายหมอก็บอกว่าออกกำลังกายให้ออกได้แต่ต้องออกแต่พอดีแล้วก็ปรับเรื่องโภชนาการด้วยซึ่งพอปรับแล้วไปตรวจอีกครั้งสเปิร์มดีขึ้นเลยนะและนอกจากนี้ยังมี plan สร้างบ้านใหม่อีกหลังเพื่ออยู่กับลูกๆอย่างอบอุ่นสุดน่ารักโดยพุฒเล่าว่าบ้านหลังนี้จะเป็นคล้ายๆบ้านสวนลูกๆจะได้วิ่งเล่นได้เป็นพื้นที่สีเขียวหลังเดิมค่อนข้างเต็มพื้นที่แล้วมีที่ตรงนี้ก็อยากจะทำเป็นบ้านพักตากอากาศ แล้วก็โซนหนึ่งจะเป็นโซนการเกษตรที่เหมือนเราโตมากับการเป็นชาวสวนชาวไร่มาเป็นแนวเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ให้ลูกได้ไปเรียนรู้ตรงนี้ด้วยและมีสวนที่เป็นสวนที่สวยงามให้เขาวิ่งเล่นกันไปก็กำลังทำอยู่ลงมือทำเองด้วยกันทุกขั้นตอนก็อยากให้รอดูว่าจะออกมาน่ารักขนาดไหน แล้วในรายการทั้งคู่ยังเผยเรื่องสุด Amazing ปาฏิหาริย์ของการมีลูกทั้งสองคนแบบน่าอัศจรรย์ใจสุดๆว่าวันที่ไข่ปฏิสนธิเป็นพีเจมีไปปล่อยปลาที่วัด และตอนเช้าก็ได้ตักบาตรก่อนเข้าเก็บไข่เพราะพระเดินผ่านหน้าคลินิกพอดีแล้วคนที่สองก่อนฝากไข่ก็มีโอกาสไปไหว้พระที่วัดเจ้าแม่กวนอิมที่ซีชอนมอนสเตอรีหรือวัดซีซ่านที่ฮ่องกงก็ไปขอเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเพราะเขาบอกว่าที่นี่เรื่องสุขภาพเรื่องขอบุตรจะสำเร็จ เราก็ไปขอให้เราสุขภาพดีสิ่งที่หวังไว้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็พอกลับมาก็เป็นอะไรที่ประหลาดมากคนที่สองก็ได้ใส่เป็นวันที่ประสูติของเจ้าแม่กวนอิม 28 มีนาคม 2567 ด้วยและจริงๆจะใส่ก่อนหน้านั้นแต่คุณหมอบอกว่าผนังมดลูกยังไม่สวยไม่ควรใส่ ก็เลยรอไปจนกระทั่งวันที่ 28 มีนาคมกลับจากวัดซีซ่านและก็มานึกขึ้นได้ว่าช่วง 2 ปีที่แล้วของพีเจก็ใส่เมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2565 ซึ่งตรงกับวันประสูติเจ้าแม่กวนอิมเหมือนกันเป็นเรื่องบังเอิญที่หนูก็ขนลุกแต่เราก็ใจฟูมากนะที่รู้ว่าเป็นวันนี้ทั้งคู่จากตอนแรกที่ไม่รู้เลยเป็นอะไรที่ Amazing มากๆค่ะ